สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะครับพี่น้อง วันนี้มายิงปลาครับพี่น้อง ยิงปลาหมายเก่าหมายเดิม บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ มาลุ้นกันเบิ่งเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิมีโตบ่มีโตเนาะครับพี่น้อง ยังอยู่บนกกไม้เนาะครับพี่น้อง ยังอยู่เทิงกกไม้ครับ เบิ่งไม้ครับพี่น้องเบิ่งไม้ ท่านได้ขึ้นผาไปอยู่เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงนะ ไม้ครับพี่น้องเบิ่งไม้ ยิงปลาเนาะครับมื้อนี้ยิงปลา บ้านเฮาจ่อยอีสานไปยิงปลาเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไม้เนาะครับ พี่น้องขึ้นไปบนต้นไม้พี่น้องเจียวไม่เห็นไข่เป็ด ไปยิงปลามื้อนี้ครับพี่น้อง เป็ดมาไข่เนาะครับพี่น้องเป็ด ครับ สามหน่วยแล้วครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปยิงปลาตัวเนาะครับไข่เป็ดก่อน ครับพี่น้องไข่ สามหน่วยไว้ๆเนี่ยครับพี่น้อง หน่วยที่สี่แตกครับพี่น้องนี่ เฮ้ยบ่ฮู้หยังจ๋อกินเนาะครับพี่น้องนี่ สี่หน่วยแต่ว่า หน่วยนี้ก็น่าจะกินได้อยู่เนาะครับ แต่จะเป็นแม่เป็ดเป็ดจ๋อกินด้วยเป็นเอี้ยบ่ฮู้จ๋อเนาะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นนกบ่ฮู้ นี่ครับพี่น้องค่อยจ๋อ แต่ว่าสามหน่วยนี่ยังดีๆเลยเนาะครับพี่น้อง ไอ้กี้โอ้เป็ดเล็กน้อยได้ไข่เป็ดดีใจขนาดนี้เนาะ ครับพี่น้อง เป็ดมันมาเล่นน้ำครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง มันลอยไปแล้วพุ่น อู้ครับเป็ด ลอยอยู่กลางน้ำครับพี่น้อง ไว้ไปยิงปลาต่อเนาะครับพี่น้องผมได้ไข่เป็ดสามหน่วยหน่วยที่สี่เนี่ย แตกเนาะครับพี่น้อง บูเป็นได้ยังเนาะครับค่อยเจาะ ไปกัน เดี๋ยวค่อยมาเอาบ้างไปดีคนนะครับพี่น้อง เสียวสามหน่วยดีคนอู้ มันชอบคุณไม่เห็นอยู่แถวนี้เนาะครับเป็น ครับพี่น้องเรียนอยู่แถวนี้ ไปไปครับพี่น้องไปยิงปลาต่อเนาะครับพี่น้อง พอดีเห็นไข่เป็ดว่าเห็นเบื้องไม้เนาะครับก็เลยลงมา ลงมาแล้วก็ไป ใบใบเนาะครับพี่น้อง ไปไปโทษใบใบ ไปไข่เป็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมือดิสามด้วยเนาะครับ ไป ไปพี่น้องไปไป ใหญ่โคกใบโคกใบ ย่างไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง หาบ่งบ่บ่ เอาไปเจ้าจอเนาะ จอใส่เบ็ดปลาเนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ไปไว้คนไปลม เคยได้ยินอยู่เนาะครับพี่น้องโอ้ยมันลุกคุกคักขนาดเลย ยากยากขนาดเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กกนี้ห้องเบิดแล้วครับ ลูกเดี๋ยวพอไข่แห้งไปเลย เดี๋ยวผมเสียวไข่เป็ดขอเลยก่อน เดี๋ยวไข่เป็ดสีแตกแล้วครับ แต่ว่าลมแห้งขนาดเลยครับพี่น้อง ขึ้นเบิ้งเนาะครับหาได้ยิ่ง ขึ้นไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไข่เป็ดหอยไว้ก่อน แต่ไข่เป็ดสามเลยแล้ว เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไข่สีแตกแล้วครับพี่น้อง บานแล้วมือดิ ไว้ไว้นี่ เอาหอยหอยกระเป๋าไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปปูนครับพี่น้อง โอ้ทุรักทุเลขนาดเลย เดี๋ยวไต่ไปพุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นกันลองเบิ่งเนาะครับ จะได้บ่ได้ โอ้ เสียวแท้วะ ครับพี่น้อง โอ้ ทางบวกดีแล้วครับ บ้านผมเห็นขึ้นอยู่ดีละ ไปลุ้นไปนำกันเนาะครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิได้บ่มื้อนี้ ครับพี่น้อง ไปยิงปลามื้อนี้เนาะครับเที่ยวเนาะครับแต่ว่าได้ไข่เป็ดมาก็เลยมาทอดไข่เป็ดกินเนาะครับพี่น้อง สรุปแล้วบ่ได้เนาะครับพี่น้องบ่มีแต้มมื้อนี้ เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะครับพี่น้องได้ไข่เป็ดสามหน่วยเนาะครับ หน่วยที่สี่แตกก็เลยเอามาทอดมื้อนี้เนาะครับได้ ได้กินไข่เป็ดครับพี่น้องมื้อนี้ ไปยิงปลาบ่ได้ปลาครับพี่น้องเอ้ยลมแฮง นะครับผมก็เลยมาทอดไข่เป็ดเนาะครับมื้อนี้ได้ไข่เป็ดมาสามหน่วย นะครับเป็ดเขาเจ้า ปล่อยไว้ไว้ สาน้ำเนาะครับ มาอยู่โฮมใบไข่เนาะครับพี่น้องก็เลยได้ไข่เป็ดมื้อนี้ปลาก็บ่ได้เนาะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องก็ยังได้ไข่เป็ดมาทอดอยู่เนาะครับ ครับไปยิงปลาแต่ว่าได้ไข่เป็ดสามหน่วยเนาะครับพี่น้องก็คุ้มอยู่เนาะ พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง สามหน่วยก็พอได้ แล้วแลงเนาะครับ ไข่เป็ดแซ่บนะครับเด้อ นะครับแต่กี้ผมเป็นเด็กน้อยผม เห็นเป็ดเด่นน้ำผมเผาว่าซั่นดิ เวลาฝนตกเป็ดสิไข่เนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องการหาอยากหากินเนาะครับ ไปได้ไข่เป็ดมาผมก็ได้เอามาทอดเนาะครับมื้อนี้ก็แล้วแลงย้อนไข่เป็ดเนาะครับพี่น้อง ปลาก็บ่ได้กินตามเคยเนาะครับ ได้กินไข่เป็ดก็ยังว่าถือว่าโชคดีเนาะครับพี่น้อง ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆครับผมครับ บ่ค่อยได้ไปหาเพื่อนหานั่นเนาะครับพี่น้องตอนนี้เนาะครับ เศรษฐกิจบ้านเมืองบ่ค่อยดีเนาะครับพี่น้องเน็ตก็บ่ค่อยได้เติม ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับที่เป็นกำลังใจผมอยู่ตลอดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ